รายการดวงนอกรอบอาจจะไม่ใช่ดูดวงทายทัก แต่เป็นชวนคุยเรื่องศาสตร์ของจิตวิญญาณซะมากกว่า Intuition คือแสงนำทาง ปีแห่งการกลับมาอยู่กับใจตัวเอง สวัสดีครับ ปี 2569 คือปีของความเป็นจริง ของแท้ตัวจริงจะเริ่มเด่นชัด ของเสริมของเติมแต่งจะไปต่อไม่ได้ ด้วยกระแสของจักรวาล จะถูกเขย่าเหมือนตะแกรงร่อนจนกว่าเนื้อแท้จะปรากฏ ธาตุแท้ของแต่ละคนจะถูกเปิดเผยออกมาโดยที่ไม่ต้องตั้งใจด้วยซ้ำ อะไรที่ปิดไว้ลึกแค่ไหน ถ้ามันไม่ใช่มันจะหลุดออกมาเอง บางคนอาจถึงกับรู้สึกว่านี่คือการเริ่มต้นจากศูนย์ คล้ายกับว่าโลกบังคับให้รีเซ็ตทุกอย่าง กลับไปหาความเป็นจริงของตัวเองอีกครั้ง สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวตน ไม่ว่าความสัมพันธ์ การงาน ไลฟ์สไตล์ หรือแม้กระทั่งความฝันเดิมๆ จะค่อยๆมาลายหายไป และก็ใช่ครับ บางหน้ากากอาจถูกกระชากออกต่อหน้าสาธารณชน จนคนรอบข้างหรือแม้แต่ตัวเราเองก็ตะลึงไปตามๆกันว่า นี่เหรอที่แท้มันเป็นแบบนี้ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับ ตรงกันข้ามมันคือโอกาสที่จะได้กลับมานำทางชีวิตด้วยสิ่งที่ลึกที่สุดในใจ ด้วย Intuition ด้วยเสียงนำทางภายในจิตอันสงบ แค่ฟังตัวเองให้มากขึ้น อยู่กับความเงียบให้ได้นานขึ้น ปีนี้จะพาเราอะไรกับเส้นทางที่ใช่โดยที่ไม่ต้องฝืน และเหมือนกับไพ่เดอะสตาร์ที่สื่อถึงในปีนี้ ให้แสงดาวนำทางในปีนี้เหมือนดาวเหนือ ที่ชี้นำทางทุกท่านสู่บทใหม่ของสรรพชีวิตหลังจากนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจหรือร่วมสนับสนุนค่ากาแฟกันได้นะครับ Sense of Spirit where spirit speaks and the soul remembers พบกันคลิปหน้าครับ